สวัสดีครับ ผม Tak Oda นะครับ และแล้วเราก็มาอยู่กันที่ ร้านป้าโจ๊กบิ๊กC สายไหมนะครับ ส่วนด้านขวามือนี้เป็นร้านหมูปิ้งอร่อยอร่อยนะ แล้ว ถ้าเรามาจากทางด้านซ้ายมือนะครับ ที่รถติดติดเนี่ย วันนี้เป็นวันทำงานนะวันจันทร์ ต้องผ่าน ตลาดวงศกรนะครับ ขับตรงมาเรื่อยๆ เรื่อยๆนะครับ จนถึง สายไหมหกสิบสองนะครับ มันจะอยู่ตรงข้ามบิ๊กซี เราเลยที่เรา จอดรถอยู่เนี่ย แต่เราจอดตรงฟุตบาทนะครับ แล้วถ้ามาจาก ด้าน ขวามือ เป็นตลาด เอ ซี นะครับ ขับตรงมาเรื่อยๆเรื่อยๆนะ ก็จะถึงนะ แล้วตรงฟุตบาทนี้ สั่งได้นะครับ แต่สั่งได้ชุดสองชุดนะ เพราะว่า เรากลัวเกิดอุบัติเหตุนะ ควรจะเข้ามาจอดใน ที่จอดรถนะครับของบิ๊กซีนะ แล้วร้านเรามี จ่ายพันเน็ตแล้วนะครับ แล้วป้ายนี้ก็คือเป็นป้ายเก่านะ เพราะว่า อา อาจจะ ดูสั่งได้เป็นบางอย่างนะ บางอย่างก็เลิกทำไปแล้ว ดูจากที่ผมพูดดีกว่านะ ร้านเรา ไม่มีโต๊ะเก้าอี้ให้นั่งนะครับ เพราะร้านเราเป็นร้านรถเข็นเล็กๆ ร้านเราจะมีช้อนกับ ถ้วยพลาสติกให้นะ แล้ว ไรเดอร์ ไรเดอร์ยังไม่มีนะครับไรเดอร์เราไม่มี แล้วอ่า ร้านเราจะเปิดกันตั้งแต่ ห้าอ่าตีห้าครึ่ง ตีห้าครึ่งถึง อ่า เก้าโมงครึ่งนะครับ แล้ว เปิดวันจันทร์ถึงวันอาทิตย์นะครับ หยุดเฉพาะวันที่แม่ผมไม่สบายนะ แล้วเมนูของเรา มีอะไรบ้าง มีโจ๊กหมูสามสิบห้าบาทนะครับ โจ๊กหมู ใส่ไข่สี่สิบ โจ๊กหมูไข่เค็มห้าสิบ โจ๊กหมูใส่ไข่เยี่ยวมาห้าสิบ ต้มเลือดหมูห้าสิบ ข้าวป่าถุงละห้าบาทนะครับ ข้าวต้มหมูสี่สิบข้าวต้มปลาห้าสิบ และ ต้มจืดหมูสับห้าสิบนะครับ ก็ขอเรียนเชิญให้ ท่านที่อยากจะหาอะไรกินในยามเช้านะครับ ก็มาลองที่ร้านเราได้นะ ร้านป้าโจ๊กบิ๊กC สายไหมนะครับ ดูการทำนะครับ แล้วถ้า อยากจะสั่ง เพิ่มเป็นพิเศษนะครับบอกทางร้านได้เลยนะเออผมลืมเกือบอ่าเกือบลืมเลย ถ้าอย่างนั้นยังไงผมขอจบไว้เพียงแค่นี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆท่านใดชอบไม่ชอบยังไงช่วยกดแชร์กดไลค์กด ซับสไครบ์ ด้วยนะครับขอบคุณครับ